สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Monster Hunter ผม GiveMeFight วันนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter Wilds ซึ่งตอนนี้ทางเกมได้เปิดให้รับของรางวัล Pendant จากกิจกรรม Challenge Quest Doshaguma of the Hollow ได้แล้วนะครับ ซึ่งผมเพิ่งเปิดเกมมาเหมือนกันก็เดี๋ยวจะเข้าไปรับกันเลย ซึ่งจะให้รับได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน เจ็ด นะครับ ซึ่งเวลาเราไปรับก็จะไปรับตรง Support Deck ตรงที่เป็น เป็นแมวอยู่ตรงในแคมป์นะครับ เดี๋ยวเราไปรับด้วยกันเลยครับ ซึ่ง Pendant มันจะมีทั้งหมดอยู่ สาม แบบ ถ้าใครที่เข้าร่วมกิจกรรมก็จะได้รับ Pendant มา สอง แบบ อีกหนึ่งแบบก็คือเราต้องทำเวลาให้ต่ำกว่า ห้า นาที เราถึงจะได้ Pendant แบบพิเศษมาอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็จะมีโดชาคุมะ of Content นะครับ อีกอันหนึงก็โดชาคุมะ of Bravery อีกอันสุดท้ายที่เราทำเวลาต่ำกว่า ห้า นาที เราก็จะได้โดชาคุมะ of the Mastery นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็กดรับกันเลย แล้วเดี๋ยวเราเข้าในแคมป์ไปดูกันว่าหน้าตามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ รวมๆระยะเวลาที่เขาเปิดให้รับรางวัลก็อยู่ประมาณราวๆสามเดือนเลยนะครับ เพื่อนๆที่ร่วมกิจกรรมก็มารับ Pendant กันได้นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในส่วนหน้าตาของ Pendant เลยครับ อันนี้ก็เป็นอันแรกนะครับ โดชาคุมะ of Content นะครับ ซึ่งเป็นระดับที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ส่วนอันที่สองก็จะเป็นโดชาคุมะ of Bravery นะครับ ส่วนอันที่สามก็จะเป็นโดชาคุมะ of Mastery นะครับ ซึ่งมันก็จะมีไฟติดมาด้วยก็ดูสวยดี เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้กับเจ้าไก่ secret ของเราด้วยนะครับ อยู่ลำดับที่ เท่าไหร่นะ อ๋อ อยู่ลำดับที่ห้าสิบเลยครับ ก็ ดูสวยดีไปอีกแบบหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาโชว์ หน้าตาตอนห้อย ตอนติดหลังอาวุธกันหน่อย แล้วยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมมากดรับ Pendant ที่ร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับ ครับแล้วก็ฝากช่อง GiveMeFight กด ไลค์กด Subscribe ให้ ช่อง GiveMeFight ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิป ถัดไปครับ ขอบคุณครับ